สบายดีพี่น้อง มาเบิ่งแน่นี่ สบายดีทุกคนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมช่องสาวโบว์.ชาแนล ตอนนี้มาเฮือนท่านหมอดวงพี่น้อง เบิ่งหมากม่วงเป็นห่วงเป็นห่วง โอ้ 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 มัวแต่เบิ่งหมากม่วง สิล้มปากตีขี้ดิน มีฮอดนก หมอก็นี่ โอ้ พี่น้อง แต่แม่นว่าดก เป็นหัวเนี่ย สิได้กินสุกอยู่บ่แนวนี้ เขาสิบ่เอาไปกินหมดบ่ ตอนนี้เฮากำลังสิไปติดต่อตู้เครื่องเสียงบ้านนาบ่อเนาะ มาลงในงานบุญ ไปกับท่านหมอดวงนี่ แล้วก็สาวเจเอลนี่ ก็สาวโบนี่ สาววอน เจวอนบ่ได้ไปนำ
ไปพุ้น
<laughs> ทีมงานมักม่วน อ้าว เฮากำลังสิไป
สบายดีพี่น้อง
ติดต่อวง หัวหน้าสุขศาลา เนี่ย
บ่ได้ บ่ได้จ้างวง บ่ได้ มันสิจกเงินตัวเอง มันก็จกเงินตัวเองใส่วง
คันขายเบียร์บ่ได้ บ่จุบค่าจ้างเขาก็ซอยแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้จ้าง
ซอยแหน่เด้อหัวหน้าใหญ่ทางUSA <laughs> หัวหน้าสุขศาลาสิไปติดต่อเอาตู้เอาเครื่องเสียงเลย มันสิได้ขายเบียร์จักลัง สิได้พอ 2,000 บาทอยู่บ่บุ
คันว่าองค์การจัดตั้งก็มอบให้ทีมงานสาวโบว์.ชาแนล
เออ
บ่มีของตัวเองมันสอนอย่างนี้นะ ไหนมาคุ้มไปซื้อ ซื้อผู้ละลัง ผู้ละลัง ลังสองลัง
ตกลงเสื้อนี่พิมพ์ออกมาแนวใด ทีมงานสาวโบว์.ชาแนลบ่ เอาแนวนี้บ่
ทีมงานมักม่วนก็ได้
ทีมงานมักม่วน เอาทีมงานมักม่วน
ใส่ทีมเจ้าก็ได้ ทีมงานสาวโบก็ได้
จังหวะ ถามกันนี่แหละ สิเอาตัวใด
หาผู้ที่จึ้งก็มีแต่พวกเฮาหั่นนะ จึ้งกินเบียร์ ผู้อื่นเขาก็กินบ่ได้
กินแล้วก็ไปจกเข้าห้างออกมากินใหม่ <laughs> เบียร์ 30 ลัง
คันบ่ให้กินตะเวนนะ พอได้ คันบ่
ย่านลงแอแหละอยู่ จักเขาเอาเบียร์ไปจักลังก็จักสิฮู้อยู่บ่บุนี่ สิบ่หงายท้องปะงางอยู่แถวข้างวัด <laughs> พี่น้องเอ้ย หัวหน้าสุขศาลาสิพาขายเบียร์นี่
เป็นกี้มันผู้อันนั้น อันนั้นกำกับนำกับมันบ่าวไผ่สมสนัด
ขายเบียร์บัดขายเบียร์ อันเอาเงินจ้างค่าเครื่องเสียงมา <laughs> ขายเบียร์ตัวเองก็บ่ได้
บางทีได้ไปยกเงินค่าเครื่องเสียง
เฮาคือสิทุกข์สิยากแท้ จักสิกินเบียร์สิไหวอยู่บ่บาด คันบ่กินนำนี่เขาก็บ่ขายบ่ซื้อ
เฮาบ่ต้องคิดว่าถูกกว่าเนี้ย เฮาเฮ็ดเพื่อสังคม เฮ็ดเพื่อวัดเพื่อวา ทำบุญทำทาน
เพื่อบุญบ้านเฮาบ่
เออ มันบ่เงียบเหงาเด้ อันนี้เห็นว่าบุญบ้านก็สิเงียบเหงากันเอา
คันเฮาบ่เอามา ผัดพ่อบ้านก็บ่เอามา ไผก็มอบให้ทางเฮาเนาะ เพิ่นมอบให้ทางเฮาว่าซั่นซะ แล้วแต่
เพราะว่าทางบ้านก็เก็บหลาย แล้วเพิ่นบ่อยากให้เก็บเพิ่มอีก
คันสิเก็บเพิ่มอีกผัดว่ามันหลายโพดบ่ เก็บเงินซื้องัวน่ะก็เฮือนละ 300 แหละ
ผู้มักม่วน ผู้บ่มักม่วนน่ะนะ เก็บเขาเจ้า เขาเจ้าบ่มักม่วน อย่างเขาเจ้าเว้าเขาเจ้า แต่มีหางเสียง
แนวนั้นบ่
เฮาของเฮามักม่วนน่ะบ่ว่าดอกผู้เฮา แต่ผู้เขาบ่มักม่วนเด้
เว้าแนวนี้ข้อยก็เบิดแนวสิเว้าแหล้ว
คือถ้าเห็นมื้อบุญนั่นน่ะก็เห็น มื้ออันนั้นเขาคือมาฟ้อนหลาย พวกนางไผ่พวกนั้นออกมา ข้อยสิคบเขาเจ้ากิน
หน้า
ว่าสิจับคอหายโลด
ปาดโธ่ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย สาวโบสิถ่ายคลิปให้อันให้เบิ่ง อันจากหัวหน้าสุขศาลาสิมาเป็นสาวขายเบียร์นี่สิจับคอหายแล้วว่าซั่น แต่สิได้ขายเบิดขายดับขายดีแท้
คันเมามันนั่นได้มันจับคอแล้วนะ
จับคอหายแล้ว โอ้ แนวนี้เฮาต้องมั่นใจแน่ หัวหน้าสุขศาลาได้ เฮาต้องหวังว่าเฮาต้องได้ขายเบียร์หมด 30 ลัง ให้ได้ค่าตู้ค่าเครื่องเสียง
คันบ่พออีหลีก็ขอนำผู้ใหญ่ใจดีไปช่วย
<laughs>
บ่ กันบ่ได้เด้อเว้ย
บ่พอแล้วโยนไปหาผู้ใหญ่ใจดีอีกแล้วบ่
กินบ่ได้กลืนบ่ลงเลย ขึ้นหาผู้ใหญ่ดีแล้ว
จะถิ่มจะปาได้บ่ เพื่อว่าค่าตู้บ่พอติ
กินเบียร์ของ 30 ลังแม่งเลยนะ ต้องเด็ดยันมือใหม่มายันเปิดบ่ยืนกดเบียร์
สิหนายเบียร์บ่ ตอนนี้ฮอดบ้านนาบ่อแล้วได้พี่น้องเอ้ย ฮอดเฮือนเจ้าของเครื่องเสียงเลย โอ้ย เขาเจ้าปิดเฮือนหั่นน่ะ อยู่เนาะ
เด้งได้เปิดอยู่
เจ้าของเครื่องเสียง ວັດບ້ານນາບໍ່. ໄປ ແນວໃດກໍຊິເວົ້າໃຫ້ຟັງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ດຽວລົງໄປເວົ້າກ່ອນ. ເວົ້າແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກຳລັງຊິເມືອແລ້ວໄດ໋ບາດນີ້.
ສະຫຼຸບແລ້ວ
ສະຫຼຸບແລ້ວ ໂອ້ 5,000 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເທິງໂຕະເທິງຕັ່ງ ເທິງເຄື່ອງສຽງ ເຄື່ອງສຽງ 4,500 ອັນໂຕະຕັ່ງອີກຕ່າງຫາກ 500 ບາດ ພໍດີ 5,000 ບາດ.
ຊິໄປເອົາໂຕະນັກຮຽນ ບໍ່ຈັກຄົນມາຈັກຫຍັງອີກ ວ່າຊິໄປຄົນເຮົາ ຄົນພວກເຮົາ ຄົນພວກເຮົາຫາເງິນ
ມັນຍາກອີກເນາະ.
ຍາກຊໍເດ້.
ຄັນແມ່ນໄດ້ຂາຍເບຍນີ້ກະບໍ່ໄດ້ພໍກີບ.
ຈັກຊິຈົບຄ່າເຄື່ອງສຽງ
ຈັກຊິໄດ້ຊິຈົບຄ່າເຄື່ອງສຽງຫຼືບໍ່ ຄັນໄດ້ຂາຍເບຍກະ.
ແຕ່ວ່າຄຸ້ມ ບໍ່ໄດ້ກໍຄຸ້ມບໍ່ເດີ ມັນຢ້ານໄດ້ຈົບທຶນຊະ ຢ້ານໄດ້ຈົບທຶນຊະ.
ແນວໃດກະອັນຫົວໜ້າໃຫຍ່ທາງຜູ້ເດີ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທາງຜູ້ເດີ ທາງອັນ USA ຜູ້ ອັນຈະຟ້າວຖິ້ມຟ້າວປາເດີ.
ທີມງານໝາກມ່ວນໄດ້ບໍ່?
ທີມງານໝາກມ່ວນ <laughs> ຊິບໍ່ໄດ້ເງິນໄປຈ່າຍຄ່າເຄື່ອງສຽງກ່ອນ ຈັ່ງຊິໄດ້ຂາຍເບຍຈັກລັງ. ແນວໃດກໍຢ່າລືມ ຢ່າລືມຊ່ອຍແດ່ເດີ. ຖ້າລຸ້ນຊະກ່ອນ ວ່າເຮົາຊິໄດ້ເງິນຂາຍເບຍມາຈ່າຍຄ່າເຄື່ອງສຽງນີ້ ຈັກພັນ ໄດ້ພໍ 2,000 ຢູ່ບໍ່ບຸ? ງານນີ້ຈະເປັນຢ່າງໄລ ຊິລອດຫຼືບໍ່ລອດ? <laughs> ຄັ້ງແລກເດ້ນີ້ຊິເປັນສາວຂາຍເບຍ ເກີດມາຍັງບໍ່ເຄີຍຂາຍເບຍເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພາຂ້ອຍມາເສີມສວຍກ່ອນເດີ ຂັດສີສະວີວັນກໍໄດ້ ກ່ອນຊິເອົາຂ້ອຍໄປເປັນເດັກອັນຂາຍເບຍກໍດີ. ອັນຜູ້ຢູ່ທາງຫຼັງນີ້ກໍສົງໄສຊິໄດ້ປິດຮ້ານເຝີຮ້ານກ໋ວຍຕຽວ.
ປິດແຫຼະ ທຳບຸນປິດໝົດ.
ມື້ນັ້ນໝົດມື້ເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຕ້ອງເຮັດວຽກເນາະ ຈັກແຫ່ພະເວດວ່າຈັກອັນນັ້ນ ເຮັດໂຮງທານນີ້ ວຽກຫຼາຍແນວ. ສາວໂບກໍບໍ່ຈັກແຕ່ງໂຕ ໄດ້ແຕ່ງໂຕລະຄອນອີກນີ້ ຖ່າຍຄລິບ ເຮັດໂຮງທານ ໂອ້ ຫຼາຍແນວ ຕ້ອງແຍກຮ່າງໄປແນວ.
ຊິແວ່ຮ້ານບໍ່?
ບໍ່ແວ່ກໍເມືອ ແລ້ວແຕ່.
ເອົາ ຢ້ານວ່າມີແນວຢາກຊື້.
ຊື້ຫຍັງເຮີ້ຍ ໄປຫາຊື້ບາສະຫຼົບ. ບໍ່ຊື້ ບໍ່ຊື້ກໍເມືອ.
เขาเจ้าคือเฮ็ดเป็นขั้นเป็นขั้นนี่เนาะ
เอ้า บ่ เต็ม มันแล่นเร็ว
อ๋อ แนวนี้บ่ แล้วก็เลยเฮ็ดเป็นคลื่นไว้นั่น พวกขี่ไวๆ มันสิบ่โดดวิวขึ้นบ่
เกือบ 100 แหม สรุปแล้ว 5,000 บาท พี่น้องเอ๋ย
ขายเบียร์ได้ก็แม่นจักสิจบหรือบ่
ขายเบียร์แล้ว เอาเงินไปซื้อเบียร์อีก เอาเงินไปจ้าง
ผู้ใหญ่ใจดีข้อยสิหัวขวัญอยู่ดอก ซุมนางหมอนี่สิพากันไปขายเบียร์ว่าซั่น <laughs> สิถ้าเบิ่งสิได้จักลังเด้ ผู้ใหญ่ใจดีข้อยว่า
หาเงินย้อนความมักม่วนเนาะ
ขายเบียร์มาจ่ายค่าเครื่องเสียง
จ่ายค่าเครื่องเสียง
ทีมงานมักม่วน เอาแนวใดก็เอาแล้ว มันได้ลงเรือลำเดียวกันแหละเนาะพี่น้อง เป็นได้ก็เป็นแหละ คันบ่พอก็ขอนี่เด้อพี่น้องเด้อ ซอยอันทีมงานมักม่วนนี่เด้อ ตอนนี้มาฮอดสุขศาลาแล้ว มาโซกันเรื่องอัน
ได้เงินเท่าไหร่ ได้เงิน 63 เคิ่งบ่
ค่าเบียร์กับค่าตู้ ว่าคันขายได้นี่มันสิได้
เครื่องเสียงนี่ 5,000 เอา 5,000 คูณเงินเท่าไหร่ 62
ว่าขายได้ 30 ลังนี่มันสิได้อยู่บ่ ค่าตู้กับค่าโต๊ะค่าตั่ง
คูณ 62 ถืก 3 ล้าน 1 แสน
มันอยู่ที่ว่าเฮาสิขายเบียร์ได้จักลังเท่านั้นแหละ
เบียร์ 320,000
เบียร์น่ะ 220,000
220,000
ที่จริงมันก็บ่ฮอดดอก ตัวยามันขึ้นนะ เขาส่งข่อยน่ะ 217,000
หาร 30
อัน 30 ลังมันจะจักว่า
3 ล้าน
3 ล้าน
เออ บ่แม่นเขาไล่ตัว บ่แม่น 30 ล้าน เขาไล่ค่ามันเครื่องเสียงอันนี้
เอาไล่เบิ่งว่าเบียร์ 30 ลังน่ะ คันเฮาขายขาดมันสิได้เท่าใด แล้วเฮามาจ่ายค่าเครื่อง
ค่าเครื่องเสียงอยู่ในเบียร์นั่นถืกอยู่อันลังหนึ่ง 103,000
หืม
5,000 เจ้าคูณหยัง เจ้าคูณ 64 เด้อ คู่มื้อนี้เจ้าไปคูณหยัง 62
เพราะว่า
ไอ้เขียน อันไอ้คง 62
เราไล่ 62
เอาไล่เพื่อไล่สูงกว่านั้นเอาค่ะ
เบียร์เฮาสิมาขายลังหนึ่ง 550 บาท
จังว่าสิไล่เอาอันในลังหนึ่ง ค่าเครื่องเสียงมันสิซื้อเท่าไรเงินน่ะ สิไปประกอบใส่กับ
160,000 ในลังหนึ่ง
ในลังหนึ่งน่ะ ประกอบเครื่องเสียงน่ะ 160,000
3 ล้าน
มาบวกค่าเบียร์เขา ลังหนึ่งอัน 220,000 เป็น 300,000
เบียร์ 30 ลังเท่าไหร่ก็
320,000 เออ 220,000
มาก็นั่งฟังจนนอนหลับแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ เย็นเฮ้ยอยู่นี่เนาะ
200,000 เออ บ่แม่น 30 ลัง 220,000 6,660,000 3 ล้าน 2 9 ล้าน 8 แสน 30
บ่ได้หลายก็ได้ทุนค่าซื้ออันจ่ายค่าเครื่องเสียงนะ
มันผัดขึ้น เฮาได้ซื้อน้ำแข็งอีกเด้
น้ำแข็งเฮาอีกได้บาทนี่
เออ มันจักสอบอีก
เอาน้ำแข็งเข้าอีกได้ ต้นทุนต้องไล่
น้ำแข็งจักสิจักสอบบาทนี่ ค่าเบียร์อีก ค่าวงอีก โอ้ย
สอบเท่าใด
สอบละหก
เขาขายเป็นโลละวะ
อันสอบละ 40 พัน
เป็นสอบ
สอบหนึ่งมันมีจักโล
บ่ฮู้ว่ามันจักโล เขาสอบเขามาส่งจากโรงงานเขาเลย
เอาถังน้ำก้อนพร้อมเนาะ
น้ำก้อนเขาต้องสั่งเฮียวอนมันลงความวัดเขาเลย
นั่นแหละ
น้ำแข็งมันก็ต้องได้อยู่แล้วอันนั้น
เฮาสิเอาจักถังและน้ำก้อน เฮาสิเอาจักสอบ
เออ เขาจะ
เอา 15 สอบพอบ่
บ่เกี่ยวกับทางวัดได้นี่ ทางเขาไปขายนี่เป็น
ตัวเฮาสิมาขายใส่เบียร์ 20 สอบ
หนึ่ง 20 โลบ่
น้อยๆเนาะ สอบหนึ่งเนาะ
จ้ะ
มันสอบเท่าใดเฮ้ย สอบเท่าใด
อันคันเฮียวอนมาส่งน่ะ สอบละ 60 บาท
สอบละ 60 มันสิได้ค่าน้ำก้อนอยู่บ่บาทนี่พี่น้อง
ไล่เบิ่งก่อน เว้าบ่เว้าก็ต้องไล่เบิ่งก่อน
น้ำก้อนนี่เฮาต้องคิดเป็นสอบบ่
ค่าเครื่องเสียงก็ประมาณ 326,000 แหละ
น้ำก้อนนี่ไล่ซะสอบละ 100
น้ำก้อนสอบเท่าใด
500 บ่ได้เอาขึ้นเลย
น้ำก้อนเฮาบ่ได้ขายเป็นสอบ เวลาขาย เฮาขายเป็นถุง
บ่ เฮาสิไล่ เฮาสิไล่
เขาส่งให้ถุงละ
เฮาสิไล่
อันกระสอบละ 60 บาท
เฮามา
20
บ่ฮู้มันมีจักโล มันต้องเอาเป็นโล
บ่ อันน้ำก้อนนี่เฮา
สอบโรงงาน
ยินบ่ เฮาต้องมาอันเฮ็ดเป็นถุงขายอีกบ่น้ำก้อนนี่
เออ
แม่นๆ
ถ้าเป็นถุงข้างใน
เฮ็ดเป็นถุง เฮาสิเฮ็ดถุงเท่าใด ถุงละ 30 หรือถุงละ 25 บาท
ถุงละ 20 บาทนั่นแหละ
25 ซะ หามันสิบ่ได้ค่าเครื่องเสียง
เออ ก็ได้
เพิ่มขึ้น 5 บาท ถุง 25
จักพัน
เขาขายในร้านค้าน่ะถุง 20 บาท แต่เฮานี่มัน อันคิดไล่ว่าเฮาต้องมาอันนี้ ก็เพิ่มขึ้น 5 บาท
1,200 คัน 20 ถุง 1,200
แค่ขายน้ำก้อนนะ
แม่น
ค่าน้ำก้อนก็ 1,200 เลย บาดนี้เป็น 6,000 กว่าเลย
20 สอบนะ
แม่น 20 สอบ
มาใส่ค่าเครื่องเสียงอีก พอดีเป็น 6,000 กว่า
768,000
โอ้ หลายหลายเข้าแล้วเด้อบาด
9,800,000
บ่หลายก็ขายได้ค่าตู้ ค่าน้ำก้อน ค่าโต๊ะนั่งนี่ก็ขายได้เนาะ
ค่าเบียร์
ค่าเบียร์ เอ้า สู้ตาย
10,000,000 500,000
พุ้นน่ะ ต้นทุนน่ะ
500,000
ต้นทุนเฮาน่ะ
10 ล้าน
ตาย สิไปขายนาจักท่งจั่งสิได้เงิน 10 ล้านนี่บาดนี้
หารเป็นลังเบียร์
คัน 30 มันแพงนำเบียร์
10 ล้านก็ 10,000 เลย
หมื่นปลาย
หมื่นปลายบ่ เออ หมื่นหนึ่งมันแค่ 6 ล้านเนาะ
ลงทุนนี่หมื่นกว่าบาทไปแล้วนี่
เออ
เออ
พุ้นแหละ คันสิเฮ็ด ถึกลังละ 352,000 บ่หลุดลังละ 352,000 แล้ว ต้นทุนต้องส่ำนั้น เอาน้ำก้อนเขาแล้วนี่นะ 352,000
ปาดโธ่
266
ได้ 350,000
เพราะว่าน้ำก้อนเขาขายต่างหากอยู่แล้ว เขาแถมแค่ถุงเดียว ถือแหละ
ลังหนึ่งต่อถุงหนึ่งวะ
หาร 640 เฮาไป
โอ้ย ฟังแล้วก็เมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย ซอยนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ลังละ 500 บ่หลุดลังละ 500
ถ้าฟังบัดงานจบเด้อพี่น้องเอ้ย คันบ่พอแนวใดก็ซอยแหน่เด้อ จัก 5 จัก 10
เอาทุนมันลัง 560 กว่าบาทแล้ว เจ้าสิไปขายลังละ 500 เจ้าสิเอาหยังมาทุนได้ แต่ว่าลังละ 500 บ่ได้
คันเฮาสิมาเลี่ยใส่ว่า เทิงเฮาจ้างเทิงเสียงเทิงนี่ล่ะ เฮาต้องขายลังละ 600 บาท
แม่น
น้ำแข็ง น้ำแข็ง
ไล่เฉลี่ยมันแหละ
น้ำแข็งถุง 25 และถุง 30 บาท
ทั้งกันค่าน้ำก้อน ค่าอันนั้น ทั้งค่าเบียร์ ค่าเครื่องเสียง
น้ำแข็งนะ บ่
600 บาท
บ่อันนะ เกินไปก็ได้
คันเงินกีบอะถุงละ 20,000 คันเงินบาทอะ 30 บาท
อิหยัง
น้ำก้อน
600 คูณ
ที่ถุงละ 20,000 หมู
คันเงินกีบนะ
ถุงใหญ่ปานนั้นสิ
เอ้า
ถุงละ 20 บาท
แต่ถุงมันจำเฮาใส่นั่นแหละ
ถุง 20 บาท ส่ำเฮาซื้อเขาหั่นนี่
แล้วก็ถุงใหญ่ปานนั้นบอกก็ถุงที่เขียนขายในอัน
6 คูณ 14 บ่
คือถุงน้อยๆนี่เฮ็ดขายในอันใส่อันนั้นน่ะ
บ่ได้ถุง 20 บาท
มันไม่น้อยมันนี่
บ่ ถุง 20 บาทน่ะใหญ่อยู่ได้เฮ้ย
เออ ถุง 20 บาทน่ะ ส่ำเองเว้าหั่นแหละ ถ้าเงินบาท 30 บาท มันแพงโพดบ่ เงินกีบละ 20
มีแต่เฮาไปถามร้านค้าเขาว่าถุง 20 บาท เขาจะเอาถุงหยังมาใส่ แล้วเฮาก็เอาถุงนั้นบ่ แนวใด
จะทำถุงของเต็ง
นะ เอาถุงบักใหญ่นะ เขาเห็นถุงมันบ่ได้ใหญ่ปานใด ถุงละ 20 บาท เห็นในไปในงานบุญเขาใส่กับ
เห็นอยู่อันเขาแพ็คขายถุง 10 บาทนะ ถอยยังนี่ โอ้ย จักสิแนวใดก็รอติดตามกันตอนต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ย จักสิรอดหรือบ่รอด ทีมงานมักม่วนนี่ สิรอดหรือบ่รอด สิรอด สิรอดหยังเขาเอิ้นแนวใดก็เฮ้ย สิรุ่ง
สิรอดหรือสิรุ่ง
สิรอดหรือสิรุ่ง
ติดตามต่อไป
ติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ไปแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี ไปแล้วทุกคน